สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ลักก็มาทักทายทุกคนนะคะ ไอติมนี้อร่อยมากเลยนะคะทุกคน คาเฟ่กลาส ถ้าอยู่บ้านเพื่อนๆตุนอะไรไว้บ้าง ตุนไอศกรีมไว้ก็ดีนะคะ อากาศช่วงนี้กำลังแบบ ร้อนนะคะ 17 องศา 16 องศาที่โอซาวนะคะทุกคน กินไอติมแล้วอารมณ์ดี มาค่ะทุกคนกินไอติม <laughs> อากาศร้อนอ่ะ ก็เลยแบบอยากกินไอติมขึ้นมา ไอศกรีม อยู่บ้านนะคะก็คือห้ามออกไปเดินเล่น ต้องอยู่บ้านนะคะ ห้ามออกจากบ้าน ถ้าไม่จำเป็นเนาะ ต้องช่วยทางรัฐบาลด้วยนะคะ ต้องดูแลตัวเองนะคะ เพื่อที่จะไม่ไปพื้นที่เสี่ยงในการที่ได้รับเชื้อโคโรนาไวรัสนะคะทุกคน อยู่บ้าน Stop Corona Stay home เสร็จแล้วก็ไปนอนต่อนะคะ <laughs> หรือว่าจะเรียนภาษาเยอรมันดี เรียนภาษาเยอรมันดีกว่า นอนเพิ่งตื่นเมื่อกี้ นี่นะคะทุกคนเอามาจากเมืองไทย แล้วก็เป็นเล่มนี้นะคะ A zwei Teil zwei A zwei จุด R 2.2 A zwei Teil zwei ส่วนตอนนี้นะคะทุกคน คนสวิตที่ไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้นะคะ ก็คือตอนนี้เขาเชิญนะคะ ให้คนสวิตรีบกลับประเทศนะคะทุกคน แล้วก็มีพี่ที่ทำงานนะคะ ไปเที่ยวอียิปต์ แล้วตอนนี้ก็คือต้องรีบพาตัวกลับมา คือบอกให้เขารีบกลับมานะคะ คือเราแบบเรียกคนสวิตอะกลับบ้านนะคะ รีบกลับประเทศให้เร็วที่สุด มาถึงแล้วก็ต้องกักตัวด้วย กักตัว 14 วันเพื่อดูอาการ แล้วก็ไม่ปล่อยให้มาทำงานนะ ให้แน่ใจก่อนว่ามาแล้วไม่ได้รับเชื้อ ไม่ได้พาเชื้อโรคเข้ามา และติดเชื้อมาด้วยอะไรเงี้ย โอเค แล้วขอจบคลิปกินไอติมไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปหาซื้อกินนะคะ